แปด การทำงานของเครื่อง iTeraCare หนึ่ง การกำจัดเซลล์ที่ไม่ดี พลังงานความถี่เทราเฮิรตซ์จะกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติหรือกลายพันธุ์ทั้งหมดเมื่อถูกดูดซึม สอง เซลล์ปกติจะดูดซึมพลังงานเทราเฮิรตซ์และเซลล์ที่หยุดทำงานจะถูกเปิดใช้งาน สาม คลื่นเทราเฮิรตซ์มี resonance เดียวกับเซลล์ปกติในร่างกาย ก็จะกระตุ้นเพิ่มความแข็งแรงให้กับโมเลกุล ดี เอ็น เอ อินทรีย์ โดยเสริมการซ่อมแซมเซลล์ร่างกายด้วยตัวเขาเอง สี่ เปิดลมปราณเส้นเมริเดียนและต่อมน้ำเหลือง กระตุ้นจุดฝังเข็มทำให้เลือดบริสุทธิ์และเพิ่มอัตราการเผาผลาญ ห้า ขยายหลอดเลือด ลดความหนืด เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ปรับปรุงการหมุนเวียนเลือดในหลอดเลือดขนาดเล็ก หก การควบคุมต่อมหมวกไต ควบคุมต่อมไร้ท่อ และปกป้องอวัยวะของร่างกาย เจ็ด ขจัดความชื้นส่วนเกินได้ น้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกาย ถ้าความชื้นเพิ่มขึ้น จะมีอาการปวดและบวมที่เท้า ซึ่งเรียกว่าการกักเก็บน้ำ และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสมดุลขึ้น แปด ล้างสิ่งสกปรก สารพิษ สารตกค้างภายในร่างกาย ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และขจัดสิ่งอุดตัน เส้นเลือดขอด และก้อนเนื้อต่างๆ ทำให้อ่อนตัวและนุ่มลง